อ่ะ ไป เฮียไม่หลอกกูเลย ก็ตอน รอบที่แล้วแพ้ไปแต่รอบนี้ไม่พลาดแน่คอยดูเด็โอ้เฮีย กินแกบเลย <laughs> ได้กินแกบแน่มึงไงไอ้สัตว์เนี่ย โอ้เอ้ยเอ้ยไปข้างล่างดีกว่าปะ เฮียตรงนี้ไม่มีปืนให้เลย เออ เออกินแกบรอกินแกบเลยเราอะ เดี๋ยวมึงรู้ เดี๋ยวมึงรู้เลยอะ เฮ้ยใครยิงอะ เอ้ยมีปืนกันหมดยังอะมีหมดแล้วยกเว้นกู เออ มึงโดนเหรอ ใช่เหรอ ฟอร์มแล้ว แป๊บนึงกูหาเฮ้ยกูเจอปืนแล้วไปไป ไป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 กู วันนี้เรามาล่าที่หนึ่งกันนะครับผม เฮ้ยกูได้พกไปจากไหนวะเนี่ย ไอ้ผู้ตายเหรออ๋อนึกว่าตายกูเกือบร้องไห้แล้ว แล้วกูยิ่งไม่มีอยู่ไอ้สัส ไอ้บ้ากูพร้อมบวกแล้วแต่ยาไม่พร้อมอ่ะ เฮ้ยไปดิเดี๋ยวเมืองบีบเข้าแล้วนะ เดี๋ยวเมืองบีบเข้าแล้วฮะ ไปฟาร์มเออไปฟาร์มก่อนเนี่ยฮะ เฮ้ยคนอยู่หน้า ตายสัตว์หูย ไม่เห็นได้ไงวะเนี่ย โอ้ยสัตว์เอ้ยเล่นกูหลอนหมดเลย ไม่ต้องดูไม่ต้องดูอ่ะ เอ้ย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 มีคนยิง ไม่ใช่ไม่ใช่กูเจอแล้วไอ้สัตว์ ดูนู่นข้างบนด้วย เอ้ยเอ้ยตายหนึ่ง ตายสองดิ ตายสองดิตายสอง เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอัพข้างบนนู้นโอ้โหเก็บไป3ตัวเนี่ยแล้วมีข้างบนดีกว่า สู้แล้วอ่ะเหี้ย เฮ้ยมันชาร์จเรามันชาร์จเรา มันชาร์จเรามันชาร์จเรา กูสู้มันอยู่เนี่ย เออ สาม โอ้ข้าง ข้างก็เข้าอีกว่า ข้างก็เข้าว่ะข้างก็เข้าว่ะ เข้าหมดว่ะอัพเอามาช่วยพวกกูดิ ข้างก็เข้าว่ะเอ้ยเอ้ยเอาดิเอาดิ ริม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  โอ้แม่งยิงรัวไม่ได้เหี้ยวะ ไม่ได้นะ อุ้ยสองสามตัวอัพระวังนะ โอ้แม่งเดือดว่ะ แป๊บแป๊บ ได้กินแกบแน่มึงไงสัตว์ เว้ย โอ้ย แป๊บแป๊บแป๊บโอ้ย แม่งโหดว่ะไอสัตว์เหลือมือคนเดียวแล้วไอ้อัพมันเห็นปืนด้วย เดี๋ยวกูดูให้ อ่ะมันขึ้นมาแล้วโผล่ไปยิงแล้วโอ้ยเย็ดเป็ด โอ้เราได้เที่ยวไหนวะเนี่ย ได้กินแกบแน่เลยวันเนี้ยกลับไป <laughs> กูสาบาโหดอีเอ้ย